啊？小鱼，这个带的5块，这个10块3个。来没有？这个5块一个，肯定好吃啊！我卖了一大盘嘞。这小的10块钱5个，要不要啊？
อะไรนะ
สยาม ไปไหนแล้วไม่รู้ เอ้าผู้จัดการเชียงราย
รู้จักอ่ะเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่เคยเห็นหน้าเลย หน้าตาเขาแบบจำหน้าอยู่
โอ้ร้อน
เป็นรถของอธิบายที่มารับเด็กๆไปเรียน
กำลังลงจากเขา
แก่แน่เลยอ่ะอันเนี้ย เหมือนน้ำจากเขื่อนมาแล้ว แรง เล่นเปียก
โอเคถึงแล้วค่ะลงรถที่นี่นะคะ
นิ่งสุดเลย
我给你拿美女。我给你拿。
อุทยานเหมือนเดิมนะคะ นั่งรถอุทยานเหมือนเดิม คืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งลิฟต์แก้วขึ้นไปนะคะ นั่งลิฟต์แก้วขึ้นไป นั่งรถอุทยานประมาณ 30 นาทีนะคะ ไปถึงที่จุดลิฟต์แก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะอุทยานเหมือนเดิมนะคะ
ไม่
นั่งรถอุทยานเหมือนเดิม คืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งลิฟต์แก้วขึ้นไปนะคะ นั่งลิฟต์แก้วขึ้นไป นั่งรถอุทยานประมาณ 30 นาทีนะคะ ไปถึงที่จุดลิฟต์แก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ก็รถไปแล้วก็ไม่ได้ รวมหมู่นิดนึงค่ะ กรุงเทพด้วยกันค่ะ รถเขาก็ไปหาที่จอดแล้วค่ะ
มีใครเก็บการ์ดได้ไหมบ้างไหม
ค่ะ นัดเจอแล้วเจอตัวละดี
อยู่ที่เพอยู่ที่เพอยู่ที่เพ
การอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง
แต่ว่าเดี๋ยวนะต้อง นั่งลง นั่งลงลูก
กำลังวุ่นวายกับการถ่ายรูปหมู่
สามแถวข้างหน้านี่นั่งอย่างนี้เลยแถวที่สองนี่สองแถวที่สามยืนเอา
บรรดาไกด์ไก่ไก่
เอาเห็นไหม
ฮะ
稍等一下，来先集合一下。
ใส่แล้วน่ารักหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังรอขึ้นรถจะไป
อาจารย์ค่ะ นับไปฉันเลยหรือยัง เดี๋ยวหายตัว42คนชอบตามกันไปนะคะ
กำลังเดินทางจะไปขึ้นกระเช้าไปอวตารนะคะ
ถ้าลงอย่างนี้ยังชั่วหน่อยนะ มันขึ้น
กุ๊กกิ๊กเนี่ยขึ้นแบบนี้ครับเปียก
เดี๋ยวจะสักพัก
หยุดเดี๋ยวก่อนหยุดเดี๋ยวก่อน
พอ
ไม่นั่นจะน่า
900 ขั้นค่ะ บันไดช่วงนี้ เด็กๆ
นั่นแหละถ่ายแล้วมันต้องเห็น
ไปห้องเห็นเพื่อนเลย ถ่ายมา
ไม่เป็นไรครับถ่ายเถอะครับ
ถ่ายมาได้ไหม
รอสักพักหนึ่งถ่ายไปเรื่อยๆ
เหนื่อย
ต้องให้เราเอาเงินมาต่างประเทศเนี่ย เอามาเที่ยว
จะไปกันแต่ละครั้งโอ้ย